กราบสวัสดี ทุกท่านนะคะ มาติดตามในเรื่องของ แหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมที่มีหัวข้อ ใหญ่ก็คือแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมปราสาทกับการพัฒนาศิลปะ การแสดงพื้นบ้านของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ซึ่งถือว่า EP นี้นะคะเป็น EP 3 แล้วนะคะ ทุกท่านได้ติดตามชมหมดทุก EP หรือยังนะคะ ถ้าจะก่อให้เกิดความเข้าใจจริงๆนะคะ ทุกท่านจะต้องไปติดตามที่ EP 1 ก่อนนะคะ และ EP 2 แล้วก็ EP 3 นี้นะคะ ซึ่ง EP 3 นี้นะคะ เราจะว่าด้วยเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวนะคะ เชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมปราสาทนะคะว่า มีความเป็นไปเป็นมาอย่างไร แล้วก็ที่ตรงนี้นะคะมีฐานคติมีความเชื่อ แล้วก็มีจุดเด่นอย่างไรนะคะ ซึ่งได้กล่าวไว้ ในหัวข้อในลักษณะของ แหล่ง ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมท้องถิ่นเนี่ยนะคะ เราจะไปไม่พ้นจุดตรงนี้ เพราะถือว่าเป็นเมนหลักที่เรากำลังจะนำเสนอทุกท่านนะคะ ซึ่งการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แนวคิดการจัดการท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ ของการท่องเที่ยว ท้องถิ่นเนี่ยนะคะ เรียกว่า cultural tourism เนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะคะ คือการเดินทางของผู้คนหรือกลุ่มคนจากสถานที่หนึ่งไปสู่สถานที่หนึ่งเนี่ยนะคะ หรือเข้าสู่ พื้นที่พื้นที่หนึ่งเนี่ยเพื่อที่จะชื่นชมนะคะ ในลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ความงดงามทางวัฒนธรรม ของกลุ่มชนนะคะ ที่ได้รักษาสืบทอดมาไว้ตั้งแต่จากรุ่นสู่รุ่น ไม่ว่าแต่จะเป็นวัฒนธรรม ไม่ว่าแต่จะเป็นประเพณี ไม่ว่าแต่จะเป็นศิลปะต่างๆเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าแต่จะเป็นอาหารการกิน หรือเครื่องแต่งกายตลอดจนถึงแม้แต่เป็นภาษา หรือแม้แต่จะเป็นคติความเชื่อ หรือแม้แต่จะเป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ก็ตาม ซึ่งถือว่าเป็นการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นเช่นเดียวกัน นั้นมีอายุนับเป็นหลายร้อยปีทีเดียวนะคะ ดังนั้นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมใช้แนวทางด้านวัฒนธรรมเป็นหลักโดย ศิลปะเกิดจากการสร้างสรรค์ของหมู่มวลมนุษย์เนี่ยในการที่เราจะอธิบายตามกรอบของมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงวัฒนธรรมและก็อารยธรรมนะคะเป็นหลักนะคะ แล้วก็ ถือว่าเป็นตัวที่บ่งบอกถึงวัฒนธรรมในพื้นที่นั้นๆด้วยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สรุปเป็นหมวดหมู่เป็นทางด้านศิลปวัฒนธรรมเพื่อเชื่อมโยงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีพื้นฐานเดียวกันเป็นทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นด้านประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตดังนี้ 1 นะคะ อาจจะเป็นตัวหลักใหญ่เลยก็คือแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์นะคะ ประกอบด้วยโบราณสถาน โบราณคดีพิพิธภัณฑ์ สถานวัดอนุสาวรีย์นะคะ พื้นที่สิ่งก่อสร้างที่มีประวัติศาสตร์สำคัญต่อชุมชนในท้องถิ่น 2 แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ประเพณีและวิถีชีวิตประกอบด้วย เทศกาลงานประเพณีวิถีชีวิตศิลปหัตถกรรมการผลิตในท้องถิ่นที่มีอัตลักษณ์ของชุมชน หรือที่เป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นของชุมชนนั้นๆนะคะวัตถุประสงค์ของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม การท่องเที่ยวเชิง วัฒนธรรมด้านท้องถิ่นเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆของผู้ที่เที่ยวนะคะ เห็นของใหม่เห็นองค์ความรู้ตัวใหม่นะคะสิ่งที่มันซ่อนเร้นอยู่ภายใน แล้วก็รับรู้ร่วมกันที่ประกอบด้วยการเรียนรู้การสัมผัสและการชื่นชมที่มีต่อการชื่นชมในเอกลักษณ์ความงามของวัฒนธรรมแต่ละชุมชนแต่ละท้องถิ่นนั้นๆนะคะ ไม่ว่าแต่จะเป็นในเรื่องของศิลปะภาษาการแต่งกายการบริโภคอาหารความเชื่อศาสนาจารีตประเพณีล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดึงดูดใจที่สำคัญและเป็นส่วนช่วยกระตุ้นให้เกิดวัฒนธรรมนะคะขึ้นซึ่งทำให้เกิดการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนที่ต้องรับทราบ ที่ต้อง รับผิดชอบต่อปัจจัยพื้นฐานทางวัฒนธรรมเนี่ยมีอยู่ 4 ประการด้วยกันนะก็คือดังนี้ 1 มุ่งเน้นคุณค่าของวัฒนธรรมที่เป็นอัตลักษณ์เฉพาะถิ่นนะคะ 2 เพื่อให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องดูแลรักษาให้คงไว้ซึ่งคุณภาพนะคะ ด้านสิ่งแวดล้อมและก็คุณค่าทางวัฒนธรรมอย่างยั่งยืนด้วยนะคะ 3 เพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้รับความพอใจสูงสุดแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเคารพในวัฒนธรรมท้องถิ่นนั้นๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ 4 เพื่อให้ชุมชนท้องถิ่นได้รับผลประโยชน์ตอบแทนอย่างพอเพียงพร้อมทั้งปรับคุณภาพชีวิตของชุมชนนั้นให้ดีขึ้นไปพร้อมๆกันนี่ก็คือเป็น keyword หลักใหญ่เลยกับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมหรือการลงสู่การท่องเที่ยวท้องถิ่นว่ามันได้รับผลประโยชน์อะไรจากการที่เราได้เห็นนะคะในตัววิจัยนี้นะคะดังนั้นหลักการของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเนี่ยนะคะเป็นการท่องเที่ยวที่มีการศึกษารวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวกับความสำคัญประวัติศาสตร์ความเป็นมาทรัพยากร นะคะในพื้นที่นั้นๆนะคะเป็นการท่องเที่ยวที่มีการปลูกสร้างจิตสำนึกของคนในชุมชนท้องถิ่นให้เกิดความรักความมุ่งเห็นการรักษาแล้วก็ดึงดูดชุมชนท้องถิ่นให้เข้ามาร่วมกิจกรรมการมีส่วนร่วมร่วมกันแล้วก็ให้องค์การบริหารส่วนตำบลมาจัดการทรัพยากรในพื้นถิ่นของตนให้เกิดคุณค่านะคะให้ทรงคุณค่าแล้วก็มา support นะคะในด้านต่างๆเนี่ยให้มีขึ้นด้วยแล้วก็เป็นการท่องที่เป็นการถือว่าเป็นการท่องเที่ยวที่ให้ความรู้แก่นักท่องเที่ยวแล้วก็ก่อให้เกิดความเข้าใจในวัฒนธรรมท้องถิ่นแล้วก็ได้รับความเพลิดเพลินไปพร้อมๆกันพร้อมทั้งสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ในชุมชนนั้นและเป็นการท่องเที่ยวที่มีความเคารพวัฒนธรรมของเพื่อนบ้านหรือของชุมชนอื่นรวมทั้งเคารพในวัฒนธรรมและศักดิ์ศรีของผู้คน นะทั้งต่อตนเองและก็ต่อผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นการที่เราจะไปเที่ยวในพื้นที่ต่างๆนั้นลักษณะของการเที่ยวท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเนี่ยควรที่จะ สร้างความเข้าใจอยู่ในลักษณะนี้ก็คือ1เนี่ยเราต้องให้ความสำคัญกับประวัติศาสตร์ในโบราณสถาน ศิลปวัฒนธรรมและประเพณี โดยยึดหลักที่ว่าต้องอนุรักษ์ทรัพยากรการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมไว้ให้ดีที่สุด นะคะ 2นะมีการจัดการแบบยั่งยืนในเชิงเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมโดยไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือกระทบน้อยที่สุด 3. คงไว้ซึ่งวิถีชีวิตของชุมชนในแง่สังคมและวัฒนธรรม โดยให้เป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวที่ต้องการศึกษาความแตกต่างทางสังคมและวัฒนธรรมอันหลากหลายนะคะ 4เนี่ยให้เกิดความรู้แก่ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายทั้งนักท่องเที่ยวเองนะคะ ทั้งผู้ดูแลสถานที่ท่องเที่ยวด้วย แล้วก็ผู้ประกอบการธุรกิจด้วยนะคะ และประชาชนที่อาศัยอยู่ในท้องถิ่นนั้นๆ โดยทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องได้รับความรู้และประสบการณ์การท่องเที่ยวพร้อมทั้งมีจิตสำนึกที่จะอนุรักษ์ทรัพยากรการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่ตลอดไป และให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการท่องเที่ยวและรับผลประโยชน์เสมอกันนะคะ ดังนั้นนะคะสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงความขีดความสามารถนะคะความสามารถ รองรับและความสะอาดของพื้นที่โดย ต้องไม่เกินขีดความสามารถรองรับของพื้นที่ในทุกๆด้าน หรือจำเป็นจะต้องมีการดูแลความสะอาดเอาใจใส่แหล่งท่องเที่ยวอยู่เสมอ และคำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยว และต้องป้องกันรักษาความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวอย่างเข้มงวดเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเกิดความอุ่นใจและเป็นที่มาของการท่องเที่ยวที่ไม่มีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นแก่นักท่องเที่ยวนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะ ใน EP ต่อไปเราจะมาฟังดูซิว่าแนวคิดการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะติดตามใน EP ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ยโสธราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ